วุ้นเส้น อัปเดตชีวิตเพื่อนรัก หนิงพอลล่า หลังให้คำปรึกษาปัญหาชีวิตคู่พร้อมเผยเส้นทางรัก อีกหนึ่งดาราสาวมากความสามารถสำหรับดาราสาวคนดัง วุ้นเส้นวิริฒิพา ล่าสุดเจ้าตัวได้มาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์พร้อมเผยเส้นทางรักกว่า สาม ปี นิกธนภูมิกุล ที่รักครั้งนี้ไม่หวือหวาและถึงขั้นเอ่ยปากว่าไม่คิดเรื่องแต่งงานแล้ว พร้อมพูดถึงสองเพื่อนรัก หนิงปณิตา และพอลล่าเทเลอร์ ที่เพิ่งเผชิญข่าวเตียงหักเลิกสามี พี่หนิงเป็นยังไงบ้าง วุ้นเส้น ก็ดูสวยสดใสขยันทำงานอย่างเดียวเลยจนบอกว่าพักก่อนไหมไปเที่ยวกันก่อนไหมก็ไม่ยอมชอบทำงาน หนิง บอกแล้วไงชีวิตคนเราถ้ามีเงินทุกอย่างจะ smooth ถ้าเราไม่ทำงานเสเนามาหลายวันแล้วไม่ทำงาน เงินก็ไม่เข้ากระเป๋าก็ต้องทำงาน วุ้นเส้นอยู่เคียงข้าง วุ้นเส้น พี่หนิงก็คุยกับเราเรื่อยๆ ตอนนี้เป็นยังไงอารมณ์เป็นยังไงส่วนใหญ่เขาเข้มแข็งมากเลยที่เราเห็น เป็นคนที่ผ่านอะไรได้ทริปที่เราไปก็เป็นทริปทำงานเขาไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับงานเลย เวลาว่างค่อยคุยกันสองคนห่วงเขาตลอดให้กำลังใจกันช่วงเวลาแบบนี้สิ่งที่ดีที่สุดกำลังใจจากเพื่อนและคนรอบข้างที่หวังดี เราจะคุยเปิดใจตอนนี้เป็นยังไง เราให้คำตอบว่าตัวเขาควรจะไปทางไหนต่อควรจะรู้สึกยังไง เราบังคับจิตใจใครไม่ได้แค่บอกให้เขาเห็นคุณค่าของตัวเอง เคยเข้าใจชีวิตแบบนี้ให้คำแนะนำได้ดีที่สุด วุ้นเส้น ไม่รู้เหมือนกันว่าดีไหม หนิง เป็นไอดอลคนหนึ่งของหนิงนะ ถึงเขาจะเป็นน้องก็ตาม เวลาเพื่อนมีปัญหาวุ้นเป็นบุคคลที่รับฟังที่ดีมากๆ ไม่ตัดสินคนให้คำแนะนำเป็นกลางๆที่เหลือเราเอาไปคิดเองว่าจะปรับใช้ยังไง อย่างพอลล่าเองก็ปรึกษา วุ้นเส้น พอลล่าคุยกันมานานแล้ว เราเป็นเพื่อนสนิทกัน เราจะรู้ความเคลื่อนไหวตลอดเวลา เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการเวลาหนัก คิดไหมว่าเส้นทางพอลล่าจะจบด้วยการแยกทาง วุ้นเส้น เราก็ช็อกเหมือนกันเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องของคนในครอบครัว เราดีที่สุดคือรับฟังในตอนที่เศร้า ระหว่างทางเรื่องของเขาเราไม่ก้าวก่าย เราให้เขาตัดสินใจและคุยกันเอง ตอนนั้นคิดว่าเขาเคลียร์กันได้ แต่มันอยู่ที่ความรู้สึกของคนสองคน ถ้าไม่ไหวก็ตัดสินใจไปตามที่ต้องการ ถ้าวันหนึ่งหมดรักจะแนะนำเพื่อนยังไง วุ้นเส้น คนเราถ้าหมดรักกันไม่รู้จะอยู่ไปทำไม ก็ไม่ต้องอยู่อยู่ไปก็บั่นทอนจิตใจความสุขข้างหน้าแกมีรออยู่ทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ใครทิ้งใครวุ้นคิดอย่างนั้น แต่จะประนีประนอม เราเป็นคนที่มีประสบการณ์ทั้งร่องดีเรื่องไม่ดี เอาสิ่งเรารู้สึกมาแนะนำให้คนอื่น ให้เขาปรับใช้กับตัวเอง อดีตเคยผิดหวัง แต่ปัจจุบันหลายๆคนอยากมีความรักแบบวุ้น วุ้นเส้น ช่วงนี้มีความสุขอาจจะไม่ใช่เพราะเขาอย่างเดียว เหมือนเราปลดล็อกในชีวิตแล้วเรารู้คำตอบของตัวเองแล้วว่าที่ผ่านมาเราผิดพลาดตรงไหน เราศึกษาตัวเองแล้วตอนนี้เราก็มุ่งหาสิ่งที่เราชอบอย่างเดียว ปลดล็อกเริ่มจากอะไร วุ้นเส้น เริ่มจากประสบการณ์ของตัวเองที่เกิดขึ้น บางทีอาจเลือกสิ่งที่เราไม่ได้ชอบที่สุดแต่ไม่ทำร้ายเรา แล้วแต่คนเลือก คบมาสามปีแล้ว คาดหวังแต่งงาน วุ้นเส้น ไม่กล้าคิดอะไรถ้ามีคงเห็นกันเอง แต่ไม่กล้าพูดแล้ว ตอนที่เรายังเด็กเรายังไม่รู้อะไรเหมาะกับเรา มันจะมีหลายอย่างที่เราพยายามมาแล้ว แต่เวลานี้คือเราไม่ต้องพยายามอะไร สบายใจรอให้เขาขอดีกว่าเราไม่กล้าไปคุยซีเรียส เราไม่ชอบกดดันใครเขาเด็กกว่าเราด้วยไม่ได้คาดหวังอะไร